กว่าตรงกลางก็คือคนไข้เคยไปทำยกมุมปากนะครับ ก็จะสังเกตว่ามีแผลเป็นอยู่สองข้างเลยนะครับ แล้วก็เป็นแผลเป็นรั้งทำให้ม้วนปากของคนไข้เนี่ยเนื้อปากเนี่ยด้านข้างเนี่ยม้วนเข้าในนะครับ แล้วบางก็จะเห็นแต่เนื้อปากตรงกลาง เพราะฉะนั้นหมอเอ่อพยายามที่จะออกมาด้านข้างเพื่อให้เปิดด้านข้างออกนะครับ ที่หนากว่านะครับที่ หกจุดห้า เนี่ยเพื่อจะให้เปิดปากด้านข้างของคนไข้ออกด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับด้านข้างของคนไข้ที่ไปผ่าตัดปีกจมูกมานะครับ ก็มีแผลเป็นนูนนะครับ จริงๆก็มีสองข้างนะครับ อันนี้หมอก็เลยมองดูแล้วว่าปีกจมูกเนี่ยค่อนข้างสวยแล้วไม่ต้องหุบปีกแล้วนะครับ ก็เลยจะตัดด้านข้างนะครับ เพื่อแก้แผลเป็นนะครับ แล้วก็จะเซาะผิวนะครับ เพื่อยกผิวหนังขึ้นมาชนร่องแก้มก็จะตื้นขึ้น แผลเป็นนูนก็จะน้อยลงนะครับ เพราะเนี่ยเคสนี้เองเนี่ยต้องพิจารณาหลายมิติ ในแง่สัดส่วน ในแง่ปลายฟัน ในแง่ด้านข้างของปากนะครับ แล้วก็ในแง่ของแผลเป็นมุมปากนะครับ แผลเป็นมุมปาก แผลเป็นปีกจมูกนะครับ